เรื่องต่อไปในหนังสือเรียนนะครับ เรื่องของปริพันธ์จำกัดเขต เป็นเรื่องของการประยุกต์ ปฏิยานุพันธ์มาใช้ ประโยชน์กับเรื่องของการหาพื้นที่นะครับ พื้นที่ระหว่างกราฟ กับแกน x ยกตัวอย่างอย่างเช่น ฟังก์ชัน y เท่ากับ x กำลังสองก็คือกราฟพาราโบลาหงายธรรมดาตอนม.3 ด้วยเนาะเรียนมาแล้วม.4 ก็เรียน ทีนี้ถ้าสนใจว่า กราฟแกน x แล้วก็เส้นตรง x เท่ากับ 1 มีอยู่ 3 ส่วนนะครับ 3 ส่วนแกน x ก็คือข้างล่างนี้ x เท่ากับ 1 ก็คือสมการที่ขนานแกน y คือเส้นนี้ นะครับ อยู่ระหว่าง ถ้าเราวาดรูปได้จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยสมการ 3 ส่วน นะปิดล้อมด้วยอะไรบ้าง ปิดล้อมด้วย กราฟ y เท่ากับ x กำลังสองแกน x แล้วก็เส้นตรง x เท่ากับ 1 เราจะหาพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างไร ถ้าจะหาวิธีโดยกะประมาณคร่าวๆนะกะประมาณคร่าวๆเนี่ยคงจะมองได้เป็นลักษณะของรูปสามเหลี่ยมเนาะ แต่ถ้าขีดแบบนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม แต่ตรงนี้มันไม่มีแรงเงา ไม่มีแรงเงา แสดงว่าพื้นที่ที่แรงเงาเนี่ยจะต้องน้อยกว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้คำว่าสามเหลี่ยมรูปนี้คือสามเหลี่ยมที่มี ฐานยาว1หน่วย สูง1หน่วย พื้นที่รูปสามเหลี่ยมที่กำลังสร้าง ดูคร่าวๆก็คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคือ1คูณสูงคูณ1ก็คือพื้นที่เนี่ยประมาณครึ่งตารางหน่วย แต่ตรงที่แรงเงาเนี่ยไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึงครึ่ง นะครับ จะมีวิธีการหาได้โดยนำความรู้เรื่องแคลคูลัสเนี่ยไปช่วย ซึ่งเขาเรียกมันว่าทฤษฎีหลักมูลเอาไปช่วยในการทำ หรือใช้ คำพูดเรียกอย่างว่าปริพันธ์จำกัดเขต ซึ่งสัญลักษณ์ก็คือสัญลักษณ์ตัวไหนที่ใช้ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็ใช้สัญลักษณ์ว่าตั้งแต่ช่วง a ถึง b ของ ฟังก์ชัน fx by dx นะ จะมีค่าหรือคำนวณได้จากไหน ได้คำนวณจาก f ตัวใหญ่คืออินทิเกรตแล้ว ของอะไร ของตัวบน ลบด้วย ตัวล่าง นี่คือสัญลักษณ์ของทฤษฎีหลักมูลเนี่ยเอามาใช้ นะเป็นทฤษฎีที่เขา ได้พิสูจน์มาแล้ว ซึ่งวิธีการพิสูจน์เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นพื้นที่รูป3รูปสี่เหลี่ยมย่อยๆได้หลายรูปให้เล็กมากที่สุดนะครับ ซึ่งจะมีอธิบายต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้อยากจะ อธิบายถึงวิธีการนำมาใช้ หมายถึงการนำทฤษฎีเนี่ยมาใช้กับการหาพื้นที่ระหว่างกราฟกับแกน x นะครับ ตามรูปเนี่ย พื้นที่แรงเงาขอใช้สัญลักษณ์เป็น A เนาะ ก็คือการอินทิเกรตตั้งแต่ช่วง 0 ถึง 1 0 ออกมาจากไหน 0 ออกมาจากค่าแกน x ค่าบนแกน x ตั้งแต่ 0 ถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ 1 ของอะไร ของฟังก์ชัน y เท่า x กำลัง2เราก็เขียนเป็น x กำลัง2 by dx นี่คือการเขียนสัญลักษณ์จากรูป ที่แรงเงาที่เห็นนะครับ เริ่มทำนะครับ อินทิเกรตดีกรีเพิ่ม x กำลัง2ก็เป็น x กำลัง3ส่วน3บวกค่า คงที่พออินทิเกรตแล้วเราจะยืดตรงๆ ตั้งแต่ 0 ถึง 1 แล้วก็เกิดจากเอาตัวบนไปแทน เอา 1 ไปแทน ค่า x ก็เป็น 1 ส่วน 3 บวก c ลบด้วยเอา 0 ไปแทน ก็เป็น 0 บวก 4 4 ลบ 4 หมดไป ก็เหลือ a เท่ากับ 1 ส่วน 3 หมายความว่าพื้นที่ที่แรงเงาเนี่ย เท่ากับ 1 ส่วน 3 ตารางหน่วยนั่นเอง โดยใช้ทฤษฎีหลักมูล ของแคนคูลัสมาช่วยนะ นี่คือประโยชน์ของ แคนคูลัส ดูตัวอย่างที่ 78 นะครับ หาปริพันธ์จำกัดเขตตั้งแต่ 0 ถึง 2 ของ 4 ลบ x กำลัง2 by dx วิธีการทำ ขอเขียนตรงนี้เลยนะครับ อินทิเกรตดีกรีเพิ่ม 4 อินทิเกรตก็เป็น 4x ลบ x กำลัง 2 เพิ่มอีก 1 กลายเป็น x กำลัง 3 ส่วน 3 บวก c c เรื่องนี้อาจจะไม่เขียนก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันจะลบกันหมด ตั้งแต่ 0 ถึง 2 ยืดตรงๆข้างหลังนะครับ แล้วก็เกิดจากการนำ 2 ไปแทนค่า ลบ เอา 0 ไปแทนค่า 0 ไปแทนค่าก็ได้ 0 ลบ 0 บวก c แทนค่าก่อนมันง่าย เอา 2 ไปแทนบ้าง 4 คูณ 2 ก็เป็น 8 ลบ 8 ส่วน 3 บวก c c กับ c หมดก็เหลือ 8 ลบ 8 ส่วน 3 ลบออกมาคูณไขว้ 3 ขึ้นไป 3 8 24 ลบ 8 ก็ได้เท่ากับ 16 ส่วน 3 เศษเกิน 3 5 15 5 กว่าๆนั่นเองนะครับ เขียนกราฟประกอบนิดนึงนะครับ สิ่งที่เรากำลังหาได้เนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าพื้นที่ระหว่างกราฟ 4 ลบ x กำลัง 2 4 ลบ x กำลัง 2 เนี่ย ถ้าจะเขียนกราฟกันจริงๆนะครับ เขียนได้เป็นลักษณะไหน ก็เป็นกราฟคว่ำ นะตัดแกน y ที่ 4 เรามองเป็น y เท่ากับ 4 ลบ x กำลัง 2 ถ้า x เป็น 0 y เป็น 4 เราลอง ยกตัวอย่างมาแทนค่าแค่นั้นเองนะครับ ถ้าลอง y เป็น0บ้าง ถ้า y เป็น0ก็เหลือ 0 เท่ากับ4ลบ x กำลัง2 x กำลัง2เท่ากับ4หมายความว่าแก้สมการได้ x เท่ากับบวกลบ2ก็คือตัดแกน x ที่ลบ2กับ2โดยคร่าวๆก็คือกราฟตรงนี้ ตัดแกน x ที่ลบ2กับ2เราสนใจตั้งแต่0ถึง2นะครับ0ถึง2ดูตัวเลขจากตรงนี้ มาดูกราฟ0ถึง2คือ พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นกราฟเส้นกราฟตัวนี้ก็คือ y เท่ากับ4ลบ x กำลัง2ตั้งแต่0ถึง2นั่นเองนี่คือความหมายแต่ในหนังสือเรียนไม่ได้เขียนกราฟให้เราดู นะครับแต่ความหมายคืออย่างนี้เป็นเรื่องของปริพันธ์จำกัดเขตหรือเรียกอย่างว่าพื้นที่ที่ปิดล้อม ด้วยกราฟกับแกน x นั่นเองซึ่งจะเรียนในหัวข้อต่อไปและมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ แบบฝึกหัดเรื่อง ปริพันธ์จำกัดเขต นะครับจำกัดเขต เป็นงานของบทั้ง 6/1 กับ 6/3 นะครับ วันที่ 2 กันยาแบบฝึกหัดนี้ ข้อ 1 มีอยู่เยอะมากเลยหลายข้อเลย อยากได้แค่สัก 5 ข้อพอนะครับทำพอให้เห็น แนวทางการทำนะครับเอาขอดูข้อยากนิดนึงข้อ 4 แล้วกันนะครับ อินทิเกรต 1 ส่วน x กำลัง2 x กำลัง2ยกขึ้นไปก่อนเป็น x กำลังลบ2อินทิเกรต x กำลังลบ2นั่นเอง นะครับเดี๋ยวเขียนตัวนี้ก่อนนะ ตั้งแต่ลบ3ถึงลบ1ดีกรีเพิ่มก็กลายเป็น x กำลังลบ1แล้วหารด้วยลบ1บวก c c ไม่เขียนแล้วกันนะครับเรื่องนี้ไม่ค่อยสนใจ c อินทิเกรตเสร็จแล้วยืดตั้งแต่ ลบ3ถึงลบ1เอาตัวบนไปแทน ลบออกตัวล่างไปแทน ตรงนี้ขอเขียนเป็นลบ1ส่วน x แล้วกันจะได้ง่ายเนาะลบ1ส่วน x ตั้งแต่ลบ3ถึงลบ1เอาลบ1ไปแทนลบหารลบก็กลายเป็น1ลบด้วยเอาลบ3ไปแทน เอาลบ3ไปแทนค่า x ลบ1หารด้วยลบ3ก็กลายเป็นบวก1ส่วน3ก็ได้เท่ากับ4ส่วน3นี่คือคำตอบของข้อ4เนาะ ต่อเนื่องไปถึงเรื่องของพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง พื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งก็ยังใช้ลักษณะของ ทฤษฎีหลักมูลนั่นแหละเอามาใช้ในการแก้ปัญหานะครับ แบบฝึกหัดนี้มีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับ อยู่ไม่กี่ข้อแต่ข้อสอบออกนะครับ ตามรูปเนี่ย จะเห็นว่า พื้นที่ที่แรงเงาอยู่เหนือ แกน x เพราะเราหาพื้นที่ตรงนี้ เราอาจจะใช้สัญลักษณ์ อินทิเกรตตั้งแต่ช่วง a ถึง b เราอ่านจากตรงนี้นะ a กับ b นะครับ ของฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชันนี้ก็สัญลักษณ์เป็น fx by dx นี่คือการเขียนสัญลักษณ์จากรูป แต่ถ้าเป็นรูปที่นี้ รูปที่ 40 ตรงนี้ จะสังเกตว่าถ้าเราวาดกราฟได้เราจะเห็นว่า กราฟอยู่ใต้แกน x แต่ถ้าเราวาดกราฟไม่ได้เราเขียนสัญลักษณ์ ก็เป็น พื้นที่ที่แรงเงาก็เกิดจากอินทิเกรตช่วง a ถึง b อ่านจากตรงนี้เหมือนกัน อ่านค่าบนแกน x นะครับ ของฟังก์ชัน fx ก็คืออ่านจากตรงนี้ by dx เมื่อคือเทียบกับตัว x แต่มันจะมีความแตกต่างอยู่ตรงที่ ตรงนี้เวลาคำนวณมาโดยไม่เขียน รูปประกอบเนี่ย มันจะออกมาติดลบ มันออกมาเป็นลบเพราะมันอยู่ใต้แกน ไม่ต้องตกใจเพราะว่าพื้นที่มันจะต้องเป็นบวก แต่ถ้าเราจะแก้ปัญหาเราทำอย่างไร เราก็ใส่ลบไว้ข้างหน้า ใส่เครื่องหมายลบไว้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ลบไว้ข้างหน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นบวกทันที นั่นหมายความว่าต้องวาดรูปได้นั่นเองนะครับ จึงทำให้เกิดสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งว่า ตรงนี้นะครับ ถ้าพื้นที่อยู่ใต้แกน x จะเขียนสัญลักษณ์อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวอย่างที่ 81 ในหนังสือเรียน จงหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ 3x กำลัง2 3x กำลัง2เนี่ย คือพื้นฐานก็คือ x กำลัง2แต่3 3หมายความว่ากราฟมันแคบหน่อย กราฟมันแคบหน่อยมันขึ้นเร็วนะครับ สนใจตั้งแต่0ถึง1ก็กะประมาณคร่าวๆกับ0ถึง1หาพื้นที่แรงเงาตรงนี้ พื้นที่แรงเงาตรงนี้0นะครับ ถ้าจะใช้สูตรเลยถ้าวาดกราฟได้ก็คืออินทิเกรตตั้งแต่0ถึง1ของ 3x กำลัง2 by dx อินทิเกรตได้อะไร 3x กำลัง2ก็อินทิเกรตได้ x กำลัง3บวก c c ไม่เขียนแล้วกัน ตั้งแต่0ถึง1เอา1ไปแทน ลบออกเอา0ไปแทน เอา1ไปแทนก็จะเป็น1 0ไปแทนก็ได้0แสดงว่าพื้นที่ที่แรงเงาก็คือประมาณ1ตารางหน่วยนั่นเอง ไปดูตัวอย่างที่ 82 เหมือนกัน ถ้าวาดรูปได้นี่ จะง่ายขึ้นเยอะ x กำลัง2ลบ9กราฟหงาย ตัดแกน x ที่ลบ3กับ3นะลบ3กับ3ตรงนี้คร่าวๆ แต่โจทย์สนใจ ค่า x ตั้งแต่ลบ2ถึง1จะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันอยู่ใต้แกน พออยู่ใต้แกนเนี่ยเวลาหาพื้นที่ เราอาจจะลบคูณก่อน ก็คืออินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง1ของอะไร x กำลัง2ลบ9เราเอาลบคูณซะก็เป็น9ลบ x กำลัง2หมายถึงคูณฟังก์ชันนะครับ by dx แค่นี้เอง แล้วที่เหลือก็ทำกระบวนการเดิม ก็คืออินทิเกรต9ก็อินทิเกรตได้ 9x ลบ x กำลัง3ส่วน3อินทิเกรตเสร็จแล้วยืดตรงๆตั้งแต่ลบ2ถึง1เอา1ไปแทน ลบด้วยเอาลบ2ไปแทนได้คำตอบเท่าไหร่ก็คือพื้นที่ที่แรงเงานั่นเอง เอา1ไปแทนก็เป็น9ลบ1ส่วน3เอาลบ2ไปแทนก็เป็นลบ18เอาลบ2ไปแทนลบ2กำลัง3เป็นลบ8มีลบข้างหน้าอยู่แล้วก็กลายเป็นบวก8ส่วน3ได้เท่าไหร่ จำนวนเต็มคิดกับจำนวนเต็มจำนวนเต็มก็เป็น9บวกกับ18เศษส่วนก็เป็นลบ1ส่วน3เปิดลบข้างหน้าเข้าไป ก็กลายเป็นลบ8ส่วน3พื้นที่ได้เท่าไหร่9บวก18ก็เป็น27ลบ1ส่วน3กับลบ8ส่วน3ก็ได้ลบ9ส่วน3หรือ ลบ3นั่นเองแสดงว่าพื้นที่ก็เท่ากับ24ตารางหน่วยนี่คือจากตัวอย่างที่82นะครับ ตัวอย่างที่83กำหนดรูปมาให้กำหนดฟังก์ชันมาให้นะครับ เราก็พยายามอ่านตามสิ่งที่กำหนดมาให้ ปิดล้อมด้วย y เท่ากับ x แล้วก็ดิฟของ f ตัวใหญ่ก็กลายเป็น f ตัวเล็ก แล้วให้ f 0มาเท่ากับ10จงหา f 2กับ f 5คำว่า f 2นี่หมายความว่า พื้นที่ตั้งแต่0ถึง f 2นะครับ จากรูปขอดูพื้นที่ตรงนี้ก่อน พื้นที่ตรงนี้14ตารางหน่วยหมายความว่ายังไง14ตารางหน่วยเนี่ยเกิดจาก f ตัวใหญ่ของ เลข2ลบ f ตัวใหญ่คืออินทิเกรตแล้วนะครับต้องเขียน f ตัวใหญ่นะครับ ของ0คืออ่านบนแกน x อ่านค่าบนแกน x นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มากับรูปเราแปลความหมายได้แบบนี้ ไปดูรูปข้างล่างเขาบอกพื้นที่20ตารางหน่วยเนี่ย20ตารางหน่วยนี่เกิดจากไหน เกิดจาก f ตัวใหญ่ ของ5ลบด้วย f ตัวใหญ่ของ 2นะแต่ดูรูปประกอบแล้วมันอยู่ใต้ x หมายความว่าพื้นที่ต้องติดลบตรงนี้ต้องระวัง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มันคืออะไรตรงนี้14เขียนมานะครับ14เขียนมาแล้วลบด้วย f ตัวใหญ่2เรายังไม่รู้เราก็เขียนมานะก็เป็น f 2ลบ f 0 f 0ก็คือเลข10โจทย์ให้มาย้ายข้างมาเป็นบวกก็เป็น24ก็คือ f 2นั่นเองนั่นคือได้สิ่งที่โจทย์ถามอันแรกแล้ว อันที่2อีกตัวหนึ่งพอเรารู้แล้วเอามาเขียนในฝั่งนี้ก็คือลบ20เท่ากับ f ตัวใหญ่ของเลข5ลบ f 2 f 2เราเพิ่งหาก็คือลบ24แก้สมการย้ายข้างมาก็กลายเป็น24ลบ20เหลือ4ก็เท่ากับ f ของ5อันนี้คือตัวอย่าง ที่83ซึ่งเป็นตัวอย่างที่น่าออกข้อสอบเนื่องจากว่า เขาให้รูปมาแล้วไม่ต้องคำนวณเยอะเพียงแต่ตีความหมายกราฟเท่านั้นเองนะครับก็ฝากไว้ให้นักเรียนศึกษาให้เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับ เพื่อจะไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะครับข้อ2เนี่ยคล้ายกับตัวอย่างที่83นะครับ แล้วก็ข้อ1มีอยู่5ข้อย่อยนักเรียนพยายามทำนะครับ